ค่ะ วันนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวันนี้ได้โอกาสไปตัดผมอีกรอบแล้วค่ะ เพราะผมยาวมาก จะรอไปเมืองไทยก็รอไม่ไหว ก็เลยต้องตัดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปตัดผมแล้วจะเดี๋ยวจะให้เห็นจะพาไปชมร้านเสริมสวยของนอร์เวย์นะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ อากาศหนาวแล้วนะคะ อากาศหนาวมากแล้วตอนนี้วันนี้หนึ่งองศาค่ะ ตอนเช้าๆ ตอนนี้ก็ดีขึ้นมานิดนึง แต่ไม่มีแดดนะคะ จะหนาวมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชม ไปสระผมกัน ไปตัดผมนะคะ
ถึงแล้วค่ะ ร้านเสริมสวย
ค่ะ วันนี้นะคะ ลัดดาจะพามาชมร้านเสริมสวยในนอร์เวย์นะคะ ชื่อร้านซาร่าฟิสเซอร์ค่ะ เป็นร้านซาร่าฟิสเซอร์นะ เป็นฟิสเซอร์แปลว่าร้านตัดผมค่ะ เราจะต้องนัดคิวมานะคะ แต่บังเอิญวันนี้เราเดินผ่านแล้วร้านเขาว่างนะคะ ร้านว่างพอดีก็เลยได้ตัดเลย ตัดกับของคนมาจากบราซิลนะคะ แต่เจ้าของร้านเป็นคนอ่าชีนะ มาจากเมืองจีนค่ะ เจ้าของร้านมาจากเมืองจีนนะคะ ซาร่าฟิสเซอร์ค่ะ เปิดเก้าถึงสิบโมงถึงสิบถึงอะไรนะ เก้าโมงถึงสิบถึงทุ่มสี่ทุ่มนะคะ
เปิดวันละเก้าชั่วโมงค่ะ
ต้องจองก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ลัดดาจะพามาชมร้านเสริมสวยนอร์เวย์นะคะ อยู่ที่เมืองพัสเกินนะคะ นี่เห็นไหม เจ้าของร้านเขาแต่งตัวเซ็กซี่มากค่ะ วันนี้ วันนี้ได้โอกาสมาตัดผมนะคะ ได้โอกาสมาตัดผมเพราะว่าผมยาวแล้ว ตั้งแต่ตัดไปวันโน้นนะคะ ร้านนี้เป็นร้านของ
คนจีนค่ะ
คน เห็นไหมคะ เขามีของเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของร้านแต่งตัวเซ็กซี่มาก โน่นคนจะทำให้เราอยู่คนโน้น เดี๋ยวจะสระผมนะคะ
คนทำให้เรามาจากบราซิลนะคะ
เห็นไหมคะ ไฮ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 ลิทกันไฮไฮนี่ค่ะ เจ้าของนี่ค่ะ เจ้าของเซ็กซี่มากนะคะ เห็นไหมเซ็กซี่มากค่ะ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่แต่งตัวสวยมากค่ะ แล้วก็อ่าดูอาคอมมาฟ้าบุญคอมมาดูฟ้า
Kina.
อ๋อ นี่ค่ะ เป็นคนจีนค่ะ น่ารักมากเลยสาวจีนนะคะ เจ้าของร้านเป็นคนจีนน่ารักมากนะคะ เขามาอยู่วุ้นเล่งอะดูบูอีนอร์เกะ
Elleve år.
โอ้สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ เขาอยู่ที่ที่นอร์เวย์ที่เมืองพัสเกินนี่สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ แล้วก็ open hvor lenge open butikk บูอ่า salong
Ni timer. Fra ni til seks.
โอ้ เปิดปะเก้าชั่วโมงนะคะ แล้ว hvor lenge butikk åpen Hvor mange år butikk åpen
Du er fjorten, ikke sant?
Fjorten, snart femten år.
โอ้ โอ้เกือบสิบห้าปีแล้วค่ะสิบสี่เกือบสิบห้าปีแล้วนะคะ ดูค่ะดูเขาทำคล่องแคล่วมากสาวจีนคนนี้น่ารักนะคะ เซ็กซี่สาวจีนค่ะ โอเค เดี๋ยวสระผมก่อนนะคะ
Ja, ok.
อีกกี่สระไม่ได้ดูค่ะดูดูนี่
Forskjellig.
ยะนี่ค่ะที่สระผมสระผมนะคะ ที่สระผมต้องเอาหัวลงไป Jeg sitter แบบไหน Hvordan jeg sitter jeg sitter
Du sitter her og legger hodet
อ๋อเอาหัวเอาหัวลงไปในอ่างนะคะ จะต้องเอาหัวลงไปในอ่าง ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
Ikke
ต้องดูนะ คะ
ikke mindre.
ก็ต้องเลิก
Og så
ต้องแหงนคอลงอ่าง
ใส่ลงไป
เหมือนกับอ่างล้างหน้าบ้านเรานะคะ ปวดคอมากค่ะ
ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ
ปวดคอมากนะคะ เพราะว่า
Den jeg ikke
มันอยู่ระหว่างขอบคอพอดีนะคะ ตรงอ่างขอบอ่างกับขอบคอเราอะปวดค่ะปวด
เนี่ยค่ะต้องเอาคอ
ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ บ้านเรานอนอย่างสบาย <laughs> กว่าจะเสร็จปวดคอแย่ค่ะ
โอเคค่ะ
น้ำเข้าตาอีกต่างหากนะคะ ช่างก็พิถีพิถันอยู่นะคะ ช่างมาจากบราซิลค่ะ เขาทำงานที่นี่มาสิบกว่าปีแล้ว พิถีพิถันอยู่ค่ะ การไดเดยของเขาก็ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่นะคะ นี่ ก็พิถีพิถันอยู่ใช้ได้อยู่ค่ะ เสียอย่างเดียวค่ะ เอ่อ ตอนสระผมนี่คอจะเจ็บมาก เพราะเอาคอแหงนลงไปในอ่างน้ำอะค่ะ โอ้ย เจ็บมาก เจ็บมากนะคะ แถมฉีดน้ำกระเด็นเข้าหน้าหมดเลยค่ะ
เจ็บ
มาก วันนี้การออกแบบตามใจช่างเลยนะคะ ให้ช่างมาจากบราซิลคนนี้เป็นคนตามออกแบบให้เราเลย จัดการตามใจชอบของเขาเลยค่ะ แล้วแต่เขาจะออกให้ค่ะ
นี่ค่ะช่างทำดีมากพิถีพิถันมากค่ะช่าง
การใดก็ใช้ได้อยู่นะคะ ออกแรงได้อยู่ค่ะ ออกแรงได้อยู่ ได้ได้จังหวะอยู่
ทำดีกว่าร้านก่อนนะคะ หมูทิปเดถึงเซเห็นไหมนี่ค่ะ คนทำคนตัดให้เรานี่มาจากอ่าอ่าอะไรนะ
Ikke cola, ikke bra.
บราซิลเนาะดูคำมาฟาบราซิล
Brasil.
นี่ค่ะ
Jeg er brasiliansk.
นี่ค่ะช่างนี่คำมาบราซิล
Nei, det er sånn.
ทำงานอยู่ที่นี่หลายปีแล้ว
Cola, det er ikke bra.
นี่ค่ะร้าน
Men mine datter også sånn.
แต่เจ็บคอค่ะ ตอนสระผมข้างล่างนั้นสระผมเนี่ยเจ็บคอมาก
Må ha cola, må ha cola.
<laughs> ไม่ เหมือนบ้านเรา ค่ะ เดี๋ยวจะจ่ายตังค์นะคะ Hva koster betale ฮัลโหล Jeg betaler hva koster Hva koster
Eh, du har vaske fem hundre og femti.
แสนแฟมตี้เหรอ
Ja, det går bra. Bare fem hundre.
<laughs> แต่เหมือน
Ja, tusen takk.
โอเค ช่าง ช่างใจดีค่ะลดให้ห้าสิบคน ขอบคุณ ค่ะ Tusen takk ค่ะ
Neste gang.
Tusen takk ค่ะช่างใจดีนะคะ
Vær så god.
ก็ได้ประมาณเนี้ย
ค่ะ ก็หลังจากที่ตัดไปครั้งก่อนนู้นนะคะ ก็เพิ่งได้ตัดเพิ่มอีกวันนี้ค่ะ เพราะว่าจะกลับไปตัดที่ไทยก็มันรอไม่ได้ค่ะ เพราะผมมันยาวมากจนน่าเกลียดนะคะ ก็เลยต้องตัดตัดออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือให้ช่างเขาออกแบบให้เลย ช่างเป็นชาวมาจากบราซิลนะคะ เขาก็ออกแบบให้ได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ก็ถูกใจอยู่ทำให้หน้าไม่เหมือนเมื่อกี้หน้าดูเด็กลงนะคะ ช่างบอกนะคะ ช่างบอกไม่ได้พูดเองนะคะ ช่างบอกค่ะ ตัดผมนอรเวย์ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ ค่าตัดอยู่ที่ห้าร้อยโครนนะคะ ห้าร้อยโครนก็คิดเป็นเงินไทยก็ พันห้า พันหก พันเจ็ด เกือบพันแปดนะคะ เพราะว่า ห้าร้อยคูณสามจุดสี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะคะ
สั้นไปนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ก็พอใจอยู่นะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ชมคลิปดีๆ และดาวจะหามาฝากอีกค่ะ วันนี้พามามาดูตัดผมแล้วก็นะคะ เดี๋ยวจะขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ